เลือดจระเข้แคปซูล ตราวิน ถั่งเช่า100%โกลเด้นพลัส เสนอตำนานรายการดังในอดีต
วันนี้นะครับสายสืบตุลก็มาที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีครับเรามาดูตลาดค้าส่งกันว่าเกษตรกรนั้นจะนำสินค้ามาค้าส่งกันในราคาที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปสืบราคากันนะครับต้องติดตามสายสืบตุลไปแล้วล่ะครับ
สำหรับตลาดศรีเมืองแห่งนี้นะคะ จะตั้งอยู่บริเวณถนนศรีสุริยวงศ์เลยวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีมาเล็กน้อยจะสังเกตเห็นทางเข้าตลาดอยู่ซ้ายมือนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะครับสายสืบตุลนะครับก็อยู่กับคุณประดิษฐ์เหลืองทองเจริญครับซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการตลาดศรีเมืองนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับเป็นเนี่ยครับตลาดศรีเมืองนี่ใหญ่มากมีคนมาเยอะแยะความเป็นมามัน
ครับ
เป็นยังไงมาครับ
เปิดตลาดมาตั้งแต่ปลายปี 2537 จากพื้นที่เนี่ยประมาณเมื่อปี 37 26 ไร่เศษๆก็พัฒนามาประมาณ 250 ไร่ ในส่วนของตลาดตรงนี้เนี่ยก็เป็นตลาดขายตรง
อ๋อ
นะครับโดยเกษตรกรกำหนดราคาเอง ด้านนู้นจะเป็นเกษตรกรตัวจริง
ใช่ครับ
ซึ่งเก็บผักเก็บอะไรต่างๆผลผลิตเนี่ย
มาขายเองกำหนดราคาเองหมด
มาขายเองครับผมจุดเด่นถ้ามองทางด้านซ้ายมือผมนี่ก็จะเห็นว่าเส้นทางผักปลอดภัยจากแหล่งผลิตสู่ผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ประชาชนหรือว่าคนมีเงินอะไรมากมายเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะบริโภคอาหารที่ปลอดภัย
อ๋อ ครับ แล้วส่วนใหญ่ผักนี่มาจากไหนครับ
ในภูมิภาคตะวันตกบริเวณราชบุรีกาญจนบุรี นครปฐมสุพรรณละแวกนี้ทั้งหมด
ครับอ๋อ
นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากภาคเหนือ
ครับ
นะภาคเหนือแล้วก็เป็นผลไม้ก็มาจากภาคตะวันออก
โอ้โห
แล้วก็ภาคเหนือด้วยทั้งหมดก็มารวมที่นี่
ครับ งามจริงๆงามมาก
ค่ะส่งเห็ดอะไรคะ
เนี่ยอันนี้เป็นเห็ดอะไรครับเนี่ย
เห็ดฟางค่ะ
เห็ดฟางแต่ผมว่าไม่ใช่หรอกมันน่าจะเป็นเห็ดนางฟ้ามากกว่านะครับเพราะนางฟ้าขาย <laughs> แพงไหมครับราคาเท่าไหร่อย่างนี้
ถ้าอย่างนี้ก็จะอยู่ประมาณ100กิโลละ100
มันแบ่งเป็นเกรดๆหรอสังเกตมองดูแต่ละอย่างมันมีแบบไหนบ้างครับเห็ด
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ เห็ดเล็ก
เล็กเท่าไหร่โลเท่าไหร่นะ
70
แล้วแบบใหญ่กว่าหน่อย
อย่างนี้เหมือนกันราคาจะเท่ากันราคาจะเท่ากัน
เท่ากันหมดเลยเหรอครับ
อันนี้ 70
แล้วแบบบานอย่างนี้ยังขายได้เหรอครับ
ถ้าอย่างนี้ขายได้ค่ะส่วนมากแม่ค้าจะเอาไปทำแกง
ราคาเท่าไหร่ครับ
นี้25 บาท
โลละ 25 ครับมันบานแล้วอย่างนี้มันจะอยู่ได้กี่วันเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย
โลละ 25 ค่ะ อยู่ไม่ได้ต้องเอาไปทำแกงเลย
ต้องได้เลยทันทีวันนี้ถ้าขายไม่ได้ก็ต้องทิ้งไปเลยแต่มีกี่ร้านครับในตลาดนี้
ต้องทำเลย ไม่ได้ใช่ ก็มีหลายเจ้านะคะ4-5 เจ้า
อ๋อแต่ว่าจะส่วนมากคนมาซื้อที่นี่
ใช่
รับวันต่อวันหรือเปล่าฮะ
วันต่อวัน
อ๋อครับ
ไม่มีค้าง
ครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะซื้อเห็ดฟางให้ดีๆแล้วก็ต้องมาที่ตลาดศรี่เมืองนะครับกับน้องนางฟ้าคนนี้ครับ
ใช ค่ะ ค่ะ
จูบใครคิดว่าไม่สำคัญแต่หอมเบาๆเท่านั้นมันทำฉันสั่นไปถึงหัวใจ โอ้โหแต่ว่าถ้าหากว่าหอมมันไม่ได้ดีจริงๆเนี่ยนะครับมันสำคัญนะครับเพราะว่ามันอาจจะ มีสารเคมีมันไม่ใช่แค่สั่นนะมันตายได้ครับหอมที่นี่นะครับไม่เหมือนกับหอมทั่วๆไปที่มีสารเคมีเป็นหอมพิเศษเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้ของพี่มันทำไมมันถึงได้สวยงามอย่างนี้แล้วก็เป็นพิเศษอย่างนี้
ก็เราก็ฉีดตามปกติแต่ว่าถ้าก่อนถอนเราต้องเว้นยาอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อ๋อ ครับอันนี้ใครมารับรองได้ว่าพี่จะทำอย่างนี้จริงๆเลยครับ
เขาเก็บไปตรวจก็ปลอดภัยไงคะถ้าพบสารเขาจะโทรมาบอกเราว่าของเรามีสารนะแต่ว่าต้องตรวจมายังไม่พบค่ะ
อ๋อมีการเอาไปตรวจด้วยเหรอครับ1
ค่ะ
สัปดาห์ก่อนที่จะเก็บหอมก็จะต้องเว้นการใช้ยาอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่เอามาขายเนี่ยมันน่าจะแพงกว่าทั่วไปนะ
แต่ว่า เราเว้นยาค่ะ ขาย 60 ค่ะเหมือนกันค่ะราคา60ค่ะ
ถ้า เท่าไหร่ฮะ 60 บาทก็เหมือนกับที่เขาปลูกกันทั่วไปไม่ได้ควบคุม
ใช่ค่ะ เหมือนกันเหมือนกันค่ะ
อันตราย โอ้โห
ดูสายสืบตุนของเราจะเพลิดเพลินกับการจีบแม่ค้าซะเหลือเกิน วันนี้เรามีราคาผักที่อ้างอิงมาจากตลาดศรีเมืองมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เห็ดฟาง ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 100 บาท ขมิ้นขาว ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 70 บาท ขมิ้นเหลือง ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 20 บาท ต้นหอม ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 70 บาท หัวปลี ราคาเฉลี่ยหัวละ 5 บาทนั่นเองค่ะ
เขาบอกว่ามาซื้อของดีมาซื้อของแม่ยาแพง <laughs> จริงหรือเปล่าครับเพราะอะไรครับ
จริงค่ะ เพราะของเราคัดค่ะ คัดพิเศษ
ฮะ คัดพิเศษมา
ค่ะ
แล้วเขายังซื้ออีกเหรอครับรู้ว่าแพงกว่าคนอื่นนะ
ซื้อค่ะ ซื้อความสวย ซื้อของคุณภาพค่ะ
ครับโอ้โหนี่ครับอันนี้สวยมากเลยครับอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
45 บาทค่ะ
ฮะ แพงนะเนี่ย
กล้วยแก่กล้วยสวน
45 บาท
จะแพง
อ๋อข้างในไม่มีเม็ด
ไม่มีค่ะ
อย่างดีหอมหวานโอ้โหอย่าง
ค่ะ ไม่เหลืองค่ะ
ขมิ้นเหลืองเวลาเขาซื้อยกถุงเลยฮะ
ค่ะ ต้องขายที่นี่ขายยกถุงเลย
นั่นปลีกไม่ขายเท่าไหร่ครับขายส่งถุงนี้เท่าไหร่
ขายส่ง ถุงละ270
เพราะแกงใต้เนาะแกงใต้นี่ชอบมากเลย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะหัวปลี
ท่านผู้ชมครับหัวปลีเดี๋ยวลองยกก่อนนะสดจังเลยของร้านที่ดีจริงๆยอมรับ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเท่าไหร่นะครับอันนี้
50 บาทค่ะตอนนี้ถูกแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้ถูกค่ะ
นี่ขนาดถูก
ตอนเมื่อช่วง2 อาทิตย์ที่แล้วถุงละ120 บาท
เข่าอ่อนเลยครับ7 โลเมื่อก่อน100 กว่าบาทตอนนี้เหลือ
50 บาท
50 บาทรีบซื้อซะนะครับท่านผู้ชมครับไอ้นี่มันไหลบัวได้ไงครับเนี่ย
มันเสาค่ะ มันเสา
ครับเขาเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปแกงบวชได้อร่อยค่ะ
อร่อยนะฮะครับอย่างนี้แพงไหมครับ
ค่ะอร่อย โลละ28 บาทค่ะ เป็นถุงถุงละ10
นะ
โลเนี่ยค่ะถุง
ถุงละ 10 โลมันก็280
ค่ะ
บาทนะครับท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบราคาสินค้าต่างๆไปเรียบร้อยแล้วคราวหน้านะครับสายสืบตุนจะไปสืบราคาสินค้าอะไรที่ตลาดไหนต้องติดตามกันแล้วครับแต่วันนี้
ค่ะ
<laughs> มาทั้งทีนี่ครับของที่คนไทยไม่เคยคิดสนใจถือว่าเป็นของที่ธรรมดาราคาถูกแต่วันนี้ไม่ถูกซะแล้วต้องขอแม่ค้าแล้วนะครับแม่ค้าครับขอหน่อยนะครับ <laughs> เอาติดไม้ติดมือกลับไปด้วย
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม